ครับเราก็ได้พัสดุเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สั่งกล่องท้ายมานะครับ ก็ สี่ห้าวันนะครับ ถึงจะได้ก็ถือว่าไม่นานมากครับ ก็เดี๋ยวไปแกะดูกันเลยนะครับ ก็ภายในก็จะมีนี่นะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในนะครับ นี่มายึดกันแหลกนะครับ นี่ครับ อันใหญ่เลยทีเดียว นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็น็อตครับ หมด แจสองดอก กล่อง สี่สิบเจ็ดลิตรนะครับ ผมได้มาราคา ห้าร้อยสามสิบ กว่าบาท ห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูนะครับ ก็ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ใหญ่เลยทีเดียว สี่ห้าวันครับ สั่งมาสี่ห้าวัน ครับก็มีไฟทับทิมนะครับ ทับทิมนี่ ตัวล็อกนะครับ นี่ตัวล็อก ภายนอกก็โอเคนะครับ สวย ใหญ่นะครับ มีที่พิงหลัง สวยครับผม ผม เดี๋ยวผมจะขึ้นขนาดให้ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ขนาดเป็น เป็นเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู ก็ จีนนะครับ ส่วนมากก็จีนทั้งนั้นแหละครับ นี่มีสายรัด สายรัดวัดแผ่นนี้เป็นอันนี้นะครับ ไม่เหมือนในรูปแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ สี่สิบเจ็ดลิตรนะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบนะครับ แล้วผมจะไปเอาหมวกกันน็อกมาใส่ให้ดูนะครับผม ก็จะใส่หมวกกันน็อกให้ดูนะครับผม ว่าใส่ได้สองใบอย่างที่เขาพูดกันมาจริงหรือเปล่า หมวกน็อกเต็มใบนะครับลูกนี้ สั่งมาในราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับ มีคลิปแล้วนะครับ ไปหาดูเอานะครับ สั่งมาจาก Lazada เหมือนกัน Shopee Lazada นี่แหละครับ สามร้อยกว่าบาทนะครับ ไปหาดูได้นะครับ นี่ครับ สบายครับ ปิดได้สบายครับไม่มีติดไม่มีอะไรครับ จะตั้งก็ได้นะครับ สบายครับได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มเต็มใบนะครับลูกนี้เต็มใบนะครับได้สองใบ ก็เดี๋ยวเรามาติดไปติดตั้งนะครับ ตัวนี้ไปติดตั้งแต่ ต้องสร้างแหลกขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่า รถ ที่ผมใช้มันไม่มีแหลกนะครับ เจ้า อาร์ เค ร้อยผมมันไม่มีแหลกขายนะครับ ต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็จะแยกคลิปสร้างแหลกไว้อีกอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอน ติดตั้งกันเลยนะครับผม ตอนแรกก็ใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตเสร็จปุ๊บ เราก็ใส่อันนี้นะครับมันจะมีร่อง นะครับ ก็ใส่ไป แล้วใส่อย่างนี้ก็ได้ นี่อย่างนี้ก็ได้แต่ผมใส่อย่างนี้ครับ ใส่แหวน แล้วก็ น็อตตัวเมีย ทำอย่างนี้ ทำนี้กับทุกตัวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ขยับไปไหนนะครับ แน่นนะครับ แน่น แล้วคันอันนี้ให้แน่นอีกทีมันจะแน่นตึบเลยครับ ก็นี่แหละครับการติดตั้ง ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดแล้วก็ใส่นะครับ อย่างแรกแล้วก็ บิดแจเปิดนี้ก่อนนะครับ ให้มันเปิดนี้ก่อน มันเปิดก่อน แล้วมันจะมีปุ่มเนี่ยครับ ปุ่มแดงๆนะครับเราง้าง เราเรากดลงเลยนะครับ กดลงเลยฟังเสียงนะครับ นี่มันจะเข้าล็อกพอดี อันนี้เข้าแล้วนะครับ ไม่ไม่หลุดแล้ว เราก็ล็อกได้ปกติ ถ้าเราจะเอาออก ถ้าเราจะเอาออกเราก็กดปุ่มแดงๆ อ่า แล้วก็ออก เราจะเข้าแล้วก็กดลงมาเลย นี่ ถ้าเราจะเอาออกเรากดปุ่มแดงๆ แค่นี้นะครับ แล้วก็ยกออกได้เลย ส่วนตัวหน้ามันจะล็อกกับตรงนี้ ข้างหน้าจะล็อกกับตัวนี้ นี่นะครับ จะล็อก สองตัวฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับ นะครับ สองตัว แล้วก็ยกออกได้เลย